สวัสดีโยมทุกคน วันนี้หลวงพ่อพาเข้ามาดูป่าธรรมชาติ ก็เราก็อยากดูก็ถ้ามัวแต่ดูมัวแต่อธิบายก็ไม่ได้ดูป่า ก็เลยอธิบายไปด้วยเล็กๆน้อยๆพาโยมมาเที่ยวป่า ป่าเขาลำเนาไพร การเข้าป่าก็เป็นสิริมงคล เป็นเทพเทวดา นี่เป็นทางสามแยก เราก็แยกซ้ายตรงนี้ เข้าป่าใหญ่ตรงนี้ ตรงนี้สงสัยที่ขึ้นดูดาว นะ ที่เป็นห้อง เป็นห้องขึ้นไป หรือว่าเป็นช่องไม้หรอ
อ๋อ ตรงที่นั่งสมาธิเลย
ตรงนี้นะ ตรงนี้ที่เรามานั่งสมาธิที่มีจอมปลวกอ่ะ ใช่ไหม โอ้ รอยช้างมันมาเหยียบเนี่ย ที่นั่งสมาธิเนี่ยจอมปลวกอยู่ไหนกัน โอ้ จริงๆด้วย ป่าสวยโยม ใช่ที่มานั่งสมาธิ ที่มีจอมปลวก จอดแถวนี้นั่งแถวนี้แหละร่มดี ไม่เข้าป่านั่นไงจอมปลวก เข้าไปเลยเข้าไป สำหรับญาติโยมที่เคยมานั่งก็ คงจำจอมปลวกนี้ได้ เราก็วนไป วนไปแล้วก็ออกมาจอด ตรงนี้ สวัสดีโยมพุทธบริษัททุกคนค่ะสวัสดีค่ะ นี่จอมปลวกที่เราเคยมานั่ง พวกวัดแถววังน้ำเขียวมีหลายวัดเหมือนกันถือว่าเป็นวัดที่โชคดี แต่ความโชคดีนั้นก็ไม่ได้อยู่ที่วัดอย่างเดียว ความโชคดีก็อยู่ที่อุบาสกอุบาสิกาหรือพระสุสามเณรพระภิกษุสามเณรที่ ชอบป่าเขาลำเนาไพรแล้วก็ได้มาฝึกหัดปฏิบัติ อย่างเป็นระบบเป็นระเบียบอย่างเป็นสูตรของการฝึกธรรม สูตรของการฝึกธรรมในพระพุทธศาสนานี้มันก็แน่นอนอยู่แล้วคือเราต้องการความสงบ ทางกายวาจาใจ เมื่อเราเข้ามาอยู่ในป่านะ เงียบมากจากเสียงคนก็ไม่ได้ยิน จากเสียงดนตรีเสียงเพลงเสียงประโคมต่างๆก็ไม่มี ก็จะมีก็มีเสียงบรรเลงธรรมชาติ เหมือนเวลานี้ก็จักรจันทร์ก็บรรเลง เสียงเข้าไปใน YouTube ของเรา YouTube นี้หลวงพ่อได้ จัดส่งไปให้ คณะลูกศิษย์ที่อยู่จากประเทศอังกฤษ ซึ่งมีคุณอ้อมเนี่ยเป็นหัวหน้าอยู่ที่นั่น แล้วส่วนทางอเมริกาก็ มี ญาติโยมพุทธบริษัทหลายรัฐทีเดียว แล้วส่วนในทางยุโรปก็มีหลายประเทศเหมือนกันเช่นเยอรมัน เช่นเปาเลียแฟรงก์เฟิร์ตแล้วเช่นอิตาลีอย่างนี้ก็มีลูกศิษย์หลวงพ่ออยู่แถวนั้นเยอะ พอหลวงพ่อส่งคลิป การเข้าป่านี้ให้เขาได้ชมเขาก็อนุโมทนาทุกคน ที่พวกเราพุทธบริษัททั้งหลายได้ มาฝึกหัดปฏิบัติธรรมในป่า ในป่าเขาลำเนาไพรนี้ สามารถ ทำให้ญาติโยม ได้ เข้าถึงความสงบ ได้เข้าถึงสมาธิในจิตลึกๆเมื่อโยมได้เข้าสู่สมาธิลึกๆแล้วเนี่ยโยมก็จะได้มีสติปัญญารู้วิธีการดำรงชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยอย่างน้อยรู้3อย่าง หนึ่งเนี่ย รู้วิธีการอยู่ในครอบครัวอย่างมีความสงบสุข สอง มีวิธีรู้ในการทำธุรกิจอย่างเจริญงอกงามพวกปฏิบัติธรรมเนี่ย สามรู้วิธีการกอบโกยบุญบารมีให้กับตนเอง มันก็เริ่มต้นจากจิตสงบทั้งนั้น เมื่อโยมไหนฝึกหัดปฏิบัติจิตให้สงบแล้ว ก็สามารถสร้างครอบครัวของตนเองให้สงบสุขได้ สามารถทำ กิจการบริษัทของเราให้เจริญรุ่งเรืองสงบสุขได้ ก็สามารถ น้อมจิตตั้งใจของตนเองให้เกิดบุญบารมีได้เพราะว่าความสงบมันจะนำเราไปคิด ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ และอีกประการหนึ่งความสงบก็คือการกรองความคิด คัดสรรความคิดที่เป็นสาระ คัดสรรความคิดที่เป็นประโยชน์คัดสรรความคิดที่ มีเหตุมีผลมีเมตตาธรรมในจิตนั่นเองมันก็เกิดขึ้นจากความสงบทั้งนั้น จึงสรุปว่าความสงบก็เหมือนหลังคา หลังคาบ้านหลังคากุฏิ ฝนจะตกมาก็ไม่เปียกเราอยู่ในนั้นก็ไม่เปียก สมาธิเนี่ยเวลาเราต่อสู้ชีวิตในทางโลก ปัญหาเกิดขึ้นชนิดประเภทต่างๆเราก็ไม่ทุกข์กับมัน เพราะเราเข้าใจว่าโอ้อันนี้ฝนตกมันต้องมีน้ำเปียกแบบนี้ อ๋ออันนี้การกระทบ เราก็ต้องรู้แบบนี้เราก็ต้องได้ยินแบบนี้เราก็ต้องพิจารณาแบบนี้ เพราะฉะนั้นหลังคาเขาถึงทำให้เอียงเพราะว่าต้องการให้น้ำมันไหลออก จิตที่เป็นสมาธิก็คือจิตที่เอียงไม่ให้อารมณ์จิตเข้าไป อารมณ์ที่ถูกกระทบมันก็ถูกพัดออกหมด จิตของเราก็ ทบต่างๆภายในบ้านนั้นก็แล้วแต่เราจะประดับประดาอะไรเราจะวางตู้เย็นตรงไหนจะวางครัวตรงไหน จะวางที่นอนไว้ตรงไหนแล้วแต่เราที่เป็นเจ้าของบ้าน ในขณะเดียวกันชีวิตของเราที่ปฏิบัติธรรมเหมือนกันเมื่อเรามีเหตุผลแล้ว เราจะจัดการจิตของเราว่าคิดยังไงเป็นสุข ปล่อยวางยังไงตัวจะเบาคิดยังไงมีธรรมเป็นที่พึ่งคิดยังไงให้ธรรมอยู่ในจิต เราก็สามารถคิดได้เราก็สามารถทำได้ในจิตของเราทุกคน ทั้งหมดนี้ก็ต้องอาศัยความสงบ ด้วยเหตุนี้การปฏิบัติหรือสำนักปฏิบัติก็คือสำนักที่ค้นหาความสงบนั่นเอง เวลานี้เสียงจักจั่นก็หยุดร้องแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเสียงนกร้องมาแทนที่ เสียงนกก็มาแล้วหลังจากจักจั่นหยุดร้องเสียงนกก็มาร้องแทน เป็นธรรมชาติที่การส่งสัญญาณเรื่องดินฟ้าอากาศ ร้อนระดับนี้อากาศเป็นแบบนี้ทำให้จักจั่นร้อง อากาศเย็นขนาดนี้อากาศพอดีขนาดนี้ทำให้นกเนี่ย ตื่นตัวรีบผลักดันหาทำมาหากินอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นธรรมชาติเนี่ยเพราะฉะนั้น ธรรมชาตินี้ทำให้เราเรียนรู้อะไรหลายอย่างที่เราไม่รู้ ทำให้เราเรียนรู้กับสิ่งที่เราจะต้อง ศึกษาหาข้อมูลในการฝึกหัดปฏิบัติธรรมการฝึกหัดปฏิบัติธรรมนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งที่เราทุกคน จะต้องเรียนรู้ให้เข้าใจชัดแล้วจะได้ปฏิบัติให้ถูกต้อง ตามหลักของพุทธศาสนา สำหรับญาติโยมไหนที่โชคดีในช่วงจังหวะที่หลวงพ่อเข้าป่า โยมได้มาด้วยหลวงพ่อก็จะพามาให้เรียนรู้ถึงการ นั่งสมาธิในป่าถึงการนอนในป่า โอกาสข้างหน้า ก็จะพาโยมมากางเต็นท์นอนในป่า บ้างแล้วก็เพื่อให้ญาติโยมได้เรียนรู้ แต่เรามาหลายคนไม่ได้อย่างมากมาก็ได้ 5-6 คน แล้วส่วนพระก็มาองค์สององค์มาทำสมาธิ เพื่อให้เกิดความสงบร่มเย็นในป่า แต่ว่ามากลางวันนั้น ช่วงเช้าแต่บางทีหลวงพ่อชอบมาแต่เช้า อย่างยกตัวอย่าง6 โมงเช้าเรามา เข้ามาในป่า แล้วก็นั่งสมาธิ ถึง 9:30 น.แล้วก็กลับไปวัด ก็ได้หลายชั่วโมงเหมือนกันได้นั่งสมาธิได้อบรมธรรมะในป่าได้ประพฤติปฏิบัติธรรมในป่า เมื่อเราได้มาฝึกหัดปฏิบัติธรรมในป่าชีวิตของเราก็จะสงบ จิตของเราก็จะสงบร่มเย็นเมื่อจิตของเราสงบร่มเย็นแล้ว การต่อสู้ชีวิตบนโลกใบนี้เราก็ สามารถดำเนินไปด้วยดีได้ จึงถ้าญาติโยมไหนเนี่ยได้ฟังคลิปนี้นะว่าพวกเจ้าหน้าที่ที่รักษาป่าเนี่ย บางทีเจออุปสรรค ในการต่อสู้ชีวิตในป่า อย่างลูกศิษย์หลวงพ่อชื่อคุณติ๊กเนี่ย ถูก ช้างบ้างกระทิงบ้างชนตอนนี้ ช้างมาไล่เหยียบไม่ถึงขาหัก รู้สึกว่าในเร็วๆนี้ก็จะต้องไปผ่าตัด เอากระดูกออกหรือเสริมเหล็กหน่อยเพราะว่ากระดูกมันหักอย่างนี้ แล้วเงินเดือนก็มีไม่พอเงินเดือนน้อย เจ้าหน้าที่รักษาป่าให้ประเทศชาติเกิดความร่มรื่นเนี่ยนะ เงินเดือนน้อยมาก ทีนี้อยากเกิดอุบัติเหตุอย่างลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ย การที่จะไปผ่าตัดอะไรการที่จะไปรักษาตัวอะไรนี่ก็ต้องระมัดระวังมัธยัสถ์มาก ก็ไม่ได้กล่าวถึงการบอกบุญให้ช่วยแต่หลวงพ่อก็ หาทางช่วยเหลือเนี่ยได้อยู่อย่างปลอดภัยเขารักษาป่าให้เราเราได้อยู่ เมื่อเขารักษาป่าให้เราเราได้อยู่ดีเขามีอุปสรรคอย่างนี้เราก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลเขาอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นญาติโยมพุทธบริษัทลูกศิษย์หลวงพ่อ ทุกคนนะ ถ้าจะมีความประสงค์ ที่จะช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆไม่เยอะโยม10,000 20,000 บาท 30,000 บาทอย่างนั้น เราก็สามารถช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของเราได้อันนี้ไม่ได้บอกบุญนะ หมายถึงหลวงพ่อพูดให้ฟังเฉยๆ อันนี้ถ้าเรามีโอกาสร่วมด้วยช่วยกันดูแลก็ดี ช่วยเหลือเกื้อกูลให้ซึ่งกันและกันเราก็จะอยู่บนโลกใบนี้ได้สบาย ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่หลวงพ่อบอกเมื่อกี้นี้ ว่า ถ้าเสียงจักจั่นมันพร้อมเพรียงกันร้องดังพวกนกมันจะหยุด พอเสียงจักจั่นมันหยุดพวกนกมันก็จะร้อง มันก็เป็นอย่างนี้คือธรรมชาติ มันเป็นอย่างนี้คือ สัจธรรมในป่า หลวงพ่อชอบป่าชอบอยู่ในป่าเพราะในที่ที่หลวงพ่อได้เนี่ย คุณแม่สุมาลีดีเสมอเนี่ยท่านมีจิตศรัทธาถวายที่ไว้ ในพระพุทธศาสนา ถึง200 ไร่ หลวงพ่อก็ปลูกป่า ปลูกป่าแล้วก็ให้ต้นไม้ร่มรื่น แล้วตอนนี้ต้นไม้ก็ขึ้นพอสมควรแล้ว เป็นป่าร่มรื่นแล้ว แล้ว พวกพระที่ชอบนอนในป่าไม่นอนกุฏิตอนนี้ก็เอาเต็นท์ออกไปนอนในป่ากันแล้วเอาไปจำวัดในป่า ฝึกหัดปฏิบัติธรรมอยู่ในป่า <coughs> ส่วนหลวงพ่อเองนั้น ก็มีเตียงอยู่ในป่าตอนนี้ก็มีอยู่2 จุด บางวันอยากจะมานั่งสมาธิตรงนี้ก็เอาเต็นท์มากาง บางวันอยากจะไปนั่งตรงโน้นก็เอาเต็นท์ไปกางในป่านั่งนอนเพราะว่า ในป่า200 ไร่นี่ก็ร่มรื่นพอสมควร แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่แต่เป็นต้นไม้ไม่เป็นธรรมชาติเพราะเราปลูกขึ้นมาเอง แต่ถ้าเราเทียบป่าใหญ่กับเขาใหญ่แล้วเนี่ย เรามีโอกาสมานอนในป่านี้มากกว่าแล้วเป็นมรรคผล มากกว่า บางวันก็คิดสนุกสนุกว่าอยากจะมาอยู่ป่า คนเดียว แล้วก็เช้าๆ ให้ป่าไม้เนี่ยเอากับข้าวมาส่ง ฉันเสร็จแล้วก็ให้เขาเอากลับแล้วเราก็อยู่เร่งความเพียรคนเดียว ถ้าอยู่ได้อย่างนี้เป็น นานๆหลายวันหลายเดือน ก็ เป็นสิริมงคล เพราะว่ามันมี ที่ชมวิวบางจุดเนี่ย ประชาชนไม่ได้เข้าไปใช้เจ้าหน้าที่ก็เพียงเข้าไปดูเป็นบางครั้งก็เราไปอยู่ข้างบนนั้น แล้วก็ทำสมาธิอยู่บนยอดไม้ แล้วก็สงบกลางวันก็สงบกลางคืนก็สงบ ถ้าจะได้พลังจิตเยอะนะโยมนะ เพราะจิตของมนุษย์มันไม่ค่อยสงบเท่าไหร่มันมีเรื่องคิดเยอะมาก เมื่อมันมีเรื่องคิดเยอะมากมันก็ไม่ค่อยสงบ พระก็เหมือนกันนะโยมนะบางทีก็มีเรื่องงานต่างๆมากมายสายกองเยอะแยะไปหมด มันมีเรื่องงานแล้วเราก็ไม่ค่อยได้สร้างความสงบ ขอความเจริญงอกงามในธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าจงบังเกิดมีแก่โยมทุกคนขอโยมทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้ ขอให้โชคดีนะโยมนะนอนสบายนั่งสบายทำใจสบายชีวิตเราก็จะสบายเองอันไหนที่มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์โยมก็อย่าไปคิดมัน อันไหนที่มันวุ่นวายโยมก็อย่าไปคิดมันส่วนปัญหานั้นเราต้องแก้ด้วยปัญญาไม่ใช่แก้ด้วยความทุกข์ ส่วนปัญหานั้นเราต้องแก้ด้วยอาศัยเวลาไม่ใช่แก้ได้ดังใจที่เราจะแก้ทันที ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดี